สวัสดีครับผมมาลองแอมหลอดนะครับลูกค้าส่งมาฝากขายครับแอมหลอดของจีนนะครับผม สวยดีไซน์สวยนะ เนี่ยอันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ย ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Scansonic ครับ L7 คู่นี้นะ ขออนุญาตฝากไลน์นึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางติดต่อครับร้านเปิด 9:30 ปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับนี่นะ สภาพไม่มีตำหนิเลยครับสวยมากนะฮะ อันนี้ Input นะฮะมีบลูทูธด้วยถ้ากดบลูทูธก็จะสับเป็นบลูทูธตรงนี้แล้วก็หามือถือเราได้เลยนะครับผมถ้าสับลงมาก็จะเป็น Input มีช่องเดียวนะครับผม อันนี้ต่อกับ CD นะครับ Pioneer นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ นี่นะ นี่เสาบลูทูธนะครับผมแล้วก็ Input มีช่องเดียวนะครับผม Input มีช่องเดียวแล้วก็มี Input Bluetooth นะฮะที่สับด้านหน้าเมื่อกี้มี speaker ครับ นี่นะฮะที่สับด้านหน้านี่คือบลูทูธนะ เสียงดีเลยนะครับผม volume เปิดเยอะหน่อยเพราะว่าเนื่องจากลำโพงที่ร้านใช้ตัวใหญ่นะครับผม10 วัตต์นะ เสียงดีเลยนะฮะ สภาพสวยมากเหมือนอยู่ในอวกาศนะครับ
On the hidden pine trails of the forest,
หลอดติดทุกหลอดนะครับผม
sweet berries of the earth, come rolling all the riches.
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
For once, never.